สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง Sport News TDED กันเช่นเคย แหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว อย่าว่านะซิตี้จะขาด สอง ตัวรุกเยือนไบรตันแมนเชสเตอร์ ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกประสบกับปัญหาหน้าหนักอกก่อนเกมบุกไปเยือนไบรตันในวันพฤหัสบดีนี้ เนื่องจาก สองขุนพลตัวกันมีอาการบาดเจ็บรบกวน และอาจพลาดนัดต่อกรกับทีมนกนางนวล The Independent รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนว่าแมนเชสเตอร์ ซิตี้ต้องลุ้นกับเกมก่อนบู๊กับไบรตัน เนื่องจากมีโอกาสเป็นไปได้ที่พวกเขาจะปราศจากทั้งเออร์ลิง ฮาลันด์กับฟิล โฟเดน ซึ่งบาดเจ็บทั้งคู่ และไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ในรายงานของดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วก่อนว่าไม่ได้เล่นเกมตัดเชือก เอฟ เอ คัพนัดชนะเชลซี หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ ขณะที่มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอยู่ในสนามได้แบบเต็มเกม แต่มีอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งไม่อาจลงซ้อมได้ สำหรับเกมบุกไปเยือน เอเม็กซ์ สเตเดียม ซีซั่นก่อนทีมของเป๊ป กูดิโอลาทำได้แค่คว้าผลเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่นัดแรกของซีซั่นนี้ที่เอติฮัดสเตเดียมพวกเขาเอาชนะทีมของโรเบโต เดเซบี้ได้ สองประตูต่อหนึ่ง ก็มาเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ เอาละครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ